สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับพญเดงว่างามก็แล้วครับช่องเดชาอีสานพาเลาะมื้อนี้พญเดกับพามาเผาถ่านนี่ก็ ขั้นตอนของพญเดก็คือ ขุดร่องแบบร่องเดียวก็แล้วพี่น้องนี่ แล้วก็ รอบนี้พญเดก็ได้เลี้ยงไม้ใส่ถังไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ลงคลิปไปคลิปก่อนนี่มี เอฟ ซี เพิ่นว่า วิธีการ เอาดินปิดนี่เฮ็ดจังไดมันจังสิบ่พังลงไป พญเดชก็เลยสิมานำเสนอวิธีการ การตั้งปล่องแล้วก็เอาขี้ดินโปะไว้ซินี่ แต่มาเบิ่งขั้นตอน นี่คือขี้ตมครับ ดินเหนียวนี่ละแล้วก็มาผสมกับเฟียง คั่นใส่กัน คั่นแบบนี้ เอาเฟียงใส่ ก็เฮ็ดพอเหนียวเหนียวเลยครับพี่น้องบ่ต้องใส่น้ำหลาย นี่แหละพี่น้องนี่ พอเป็นเหนียวเหนียวแบบนี้แหละ หลังจากที่เขาเอาเฟียงปกใบสั้นแรกครับนี่พอเฟียงแห้งปกใบสั้นแรกเขาก็ เอาอันนี้มาใส่เอาที่เฟียงที่ปิดเป็นขีดตมนี่แหละครับ เขาเฮ็ดเป็นแบบนี้ นี่ ย้ายไปตามขอบที่ดีนี่ หลังจากที่เขาเอาดินโบะไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่ สิมาตีลงแบบนี้แหละเพื่อว่าให้มัน ให้มันแหน่เฮ็ดหูขนาดนี้แหละครับประมาณ แขนนี่ละซ้ำแขนนี่ละประมาณนี้ละ มันจะเป็นทานดีคันเขาเปิด ปล่องลมใหญ่ๆนี่ มันจะเป็นเทาไหม้ เรียบร้อยแล้วมันสิคอยยุบลงไปฟืน ฟืนในถังก็สิยุบลงไป ดินตัวนี้ก็สิยุบลงไปกัน เขาก็สิคอยพอฟืนยุบเขาก็สิคอยดันดันลงไป จุดไฟ ติด ฟืนในถังติดเรียบร้อยแล้วผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมง ให้เขามารีถังเลยรีก้นโดยกัน ให้ใส่ดินเปียกนะครับคันใส่ดินเปียกมันจังบ่ไหลลง เอาไม้ห้องแบบนี้ก่อนนี่นี่ เห็ดเป็นหูเห็ดหูแบบนี้แหละ ให้เอาดินเปียกปิดไว้ แต่ว่าหม่องปากปากรูมันนี่ต้องเอาดินเปียก ยังสิบ่ไหล เอาละครับพี่น้องหลังจากที่ รีเตา ได้ผ่านประมาณสองชั่วโมงกว่าๆแล้วครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ตามขอบเตานี่มันสิยุบลงไปแล้วก็สิมีควัน พอเราดินมาใส่เรียบร้อยแล้วก็มันก็สิบ่มีควันออกครับแต่ว่าเราก็ต้องเอามือตีตี ตีเพื่อให้มันแน่นจักหน่อยนึง เพื่อให้เอาละครับพี่น้องหลังจากที่พ่อเดชก็ได้เผาถ่านเริ่มเผาตั้งแต่สองโมงเช้าครับก็ ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณสี่โมงกว่าห้าโมง ก็แดดแซมๆครับเดี๋ยวนี้ก็ ลักษณะของดินก็จะยุบลงลักษณะนี้แหละครับ นี่แหละครับหลังจากที่เขาเอาบักจก ทุบๆลงไปมันก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้แหละลึกอยู่ประมาณนี้แหละครับ ควนเนี่ยจักหน่อย นี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละบัดนี้ก็รอจนกว่า ควันมันสิหมดพุ่นละครับหรือว่าควันจางนี่ก็อยู่ประมาณ แปดถึงเก้าชั่วโมงแล้วครับนี่ที่ เผามาก็ ควันยังหลายอยู่ก็บ่สามารถปิดได้ครับต้องรอให้มันจางหรือว่าให้มันหมดไปแล้วก็ได้ก็จะอยู่ อีก หลายชั่วโมงอยู่ครับ พี่น้องก็นี่ก็ได้เวลาประมาณหกโมงครึ่งแล้วครับแดดมันแซมแล้วช่วงนี้มันก็ตะเวนตกดินซ่า ก็ประมาณหกโมงครึ่ง ควันลักษณะนี้ปิดได้เลยครับแล้วก็ดินก็ยุบลงไปประมาณนี้แหละนี่ดินก็ยุบประมาณนี้ ขั้นตอนการปิดก็คือการเอาดินมาปิด รูนี่รูปล่องควันเนี่ยครับ ปิดตามขอบขอบที่ที่มันมีควันออกเนี่ยพี่น้อง แล้วก็ มาปิด รูปิดรูข้างล่างนี่ให้หมดทุกรูเลยครับตามขอบตามรอบมันนี่แหละ เอาละครับนี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการปิดครับ เขาก็จะดินมาปิดรูมองนี้ ให้เรียบร้อยแล้วก็แค่นี้ละ มองนี่มันก็มีควันออกเขาก็เอามือแปะแปะแปะไป ทำนี่ก็ดับแล้วครับ บ่ยุ่งยาก ง่ายๆสไตล์เพื่อนเด ก็รอติดตามเบิ่งว่ามืออื่นพุ่นละครับพี่น้องก็ ปล่อยไปให้มันเย็นนะครับพุ่นละมันจังสิบ่เป็นไฟ ให้มันดับดีๆซะก่อน เขาจังสิมาได้มาเปิดเอาละครับพี่น้องหลังจากที่พญเดเผาผ่านไป หนึ่งคืนแล้วครับวิธีการสังเกต พิษ ว่ามันเย็นไปทานเย็นไปเขาก็มือจับจังซี่ละอันนี้ถือว่าเย็นแล้วครับนี่บ่ฮ้อนมือแล้วมื้อนี้พญเอามาลุ้นน้ำกันครับว่ามันจะเป็นทานดีบ่มาเบิ่งใกล้ๆครับ คลิปนี้ก็ได้นำเสนอการเอาดินปิดครับ มันวิธี มันก็จะเอาออกง่ายครับเดี๋ยวขั้นแรกเขาก็เอาปองนี่ออกซะก่อน นี่ นี่ครับโอ้ ปองนี่นี่ลักษณะของปองของมันดี นี่ อันนี้ อันนี้เขาก็จะมาเอาดินออกครับ วิธีการดินเอาออกอะง่ายๆ อึ๊บเขาก็จะเอาออกมาเป็นแบบนี้เลย ถ้าเขาเอาเฟี้ยงใส่นี่มันก็จะเอาออกง่ายครับมัน ก็จะออกมันแผ่นแบบนี้ละเนี่ยนี่นี่ นี่นี่ ถ้าเอาเฟี้ยงใส่มันก็จะเป็นแผ่นแบบนี้ละเนี่ย อึ๊บ ง่ายๆสะดวกสะดวก อึ๊บ ดินเขาก็จะบ่พังครับขันเอาเฟี้ยงใส่นี่มันเป็นแผ่นแบบนี้แหละ นี่ เห็นว่ายังเองล่ะสัว ก็ว่ากินอยู่ข้างล่างเลยเนี่ย อ๋อครับเป็นท่านดีอยู่อืม อืมอืม อันนี้เป็นไม้หมาดครับไม้หมาดผสมไม้แห้ง บางอันมันก็สิใหม่เนี่ยอันนี้ก็ใหม่ดีครับ เดี๋ยวครับวันนี้มาเทแล้ว ปิดก้อนกันนะ มันอะไร ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ย เอาครับพี่น้องเอาเบิ้ง เป็นทานดีครับเบิ้งนี่เบิ้ง อันนี้เป็นไม้หมาดผสมกับไม้แห้งครับนี่ เป็นทานดีเป็นทานดี อันนี้ก็ เป็นไม้ไส้น้อยๆครับนี่ เป็นทานดี นี่ครับสุดยอด คลิปนี้พ่อเดก็ได้นำเสนอวิธีการเอาอ่อน ขี้ดินปิดครับโดยการ ใส่เฟี้ยงผสมกับขี้ดิน เวลาเอาออกเขาก็จะออกง่ายแบบนี้แหละดินก็ ดินก็จะบ่ได้ไหลลงถมกับทาน ก็ คลิปดีมีประโยชน์ มีสาระก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่เดียมเนี่ย เป็นกำลังแรงใจให้พี่เดียงว่างาม เป็นวิถีบ้านๆครับ ก็จะลืมสวัสดีครับ